การแตกร้าวห้ำหั่นระหว่างมหาอำนาจโลก จีน สหรัฐอเมริกา ไม่หยุดอยู่แค่สงครามการค้า แต่กลับลุกลามไปจนถึงโลกเทคโนโลยี แต่งานนี้มีหรือที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะยอม งัดกลยุทธ์ตลาดทุน ดึงยักษ์ใหญ่ไอทีกลับแหล่งทุนบ้านเกิด ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม และต้องบอกอีกด้วยว่า การสร้างความมั่นคงของจีนได้ก้าวไปถึงเลเวลใหม่เรียบร้อยแล้ว ย้อนกลับไปปี 2561 กระดานหุ้น Star Market ได้ถือกำเนิดขึ้นในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ภายใต้แผนการผลักดันเปิดตลาดหุ้นเสรีของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง หลังจากที่ตลอดปีที่ผ่านมาทำได้แค่เพียงการเฝ้ามองดูบรรดาธุรกิจทั้งหลาย ยกโขยงไปเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไป ครั้งแรก IPO ในตลาดซื้อขายต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กมูลค่ามากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 31 ล้านล้านบาท ง่ายๆ ว่าเป็นกลยุทธ์กีดกันที่ใช้สกัดขาไม่ให้ยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีสัญชาติจีน ยกโขยงไปสร้างความมั่นคงในต่างแดน ส่วนประสบความสำเร็จแค่ไหน ก็เอาเป็นว่ากระดานหุ้นที่มีอายุ 1 ปีนี้ตลอด 12 เดือนที่ผ่านมามากกว่า 130 บริษัท สร้างมูลค่ามากกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 900,000 ล้านบาท และการเสนอขายวันแรกของ SSE Star Market 50 Index หุ้นแต่ละตัวมีราคาสูงถึง 3 เท่า นี่นับเป็นครั้งแรกเลยที่เรียกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีของจีนตกลงปรงใจเสนอขาย IPO ในประเทศ แทนที่จะพึ่งพาตลาดต่างประเทศทั้งหมด ซึ่งหากไปดูข้อมูลในช่วงวันที่ 13 ถึง 19 กรกฎาคม 2563 บริษัท SMIC มีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง 50,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 200,000 ล้านบาท กลายเป็นหนึ่งในการเสนอขาย IPO ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษของจีน ส่วนอีกหนึ่งกระดานหุ้นเทคโนโลยีอย่างชิเน็กในตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้นก็มาแรงไม่แพ้กัน ราคาหุ้น 18 บริษัทปิดตลาดเฉลี่ยเมื่อต้นสัปดาห์ก่อน เพิ่มขึ้นถึง 212% แน่นอนว่ากลยุทธ์ดึงยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีกลับแหล่งทุนบ้านเกิดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ส่วนหนึ่งมาจากความบาดหมางจีนกับสหรัฐอเมริกาที่เลวร้ายลง เกิดการแข่งขันระหว่างสองมหาอำนาจโลกมากขึ้น มีการกีดขวางบริษัทจีน ไม่ให้แลกเปลี่ยนซื้อขายกับบริษัทอเมริกัน ไม่เว้นแม้แต่ตลาดหลักทรัพย์ นับวันๆมีแต่ตอกลิ่มให้ลึกยิ่งกว่าเดิม เพราะแบบนี้ จีนจึงต้องการตลาดทุน อะไรที่ทำให้จีนกล้าหาญเข้าสู่ตลาดและรับประกันได้ว่าตลาดที่ว่านั้นจะช่วยจัดหาเงินทุนให้กับบริษัทที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในภาวะที่มีการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของโควิด -19 กัดเซาะเศรษฐกิจและหลายๆบริษัทต่างเผชิญกับภาวะหนี้ที่กำลังโตเอาคำตอบนั้นยังไม่ชัดเจนแต่จากกลยุทธ์ที่ปลุกปั้นมานานเกือบ2 ปีของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้สร้างความมั่นคงให้กับท่านประธานบริษัททั้งหลายจนกลายเป็นมหาเศรษฐีหุ้นพันล้านกันทั่วหน้าแต่ที่ฮือฮาเห็นจะเป็น3รายหน้าใหม่ล่าสุดที่ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกันภายในสัปดาห์เดียวไปดูความมั่นคงของมหาเศรษฐีหุ้นพันล้าน3รายหน้าใหม่กันหน่อยไหมคิดดูว่าเพียงแค่ประธานบริษัท Sentech Medical System เสนอขาย IPO เท่านั้นเปิดตลาดวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม 2563 ตราสารทุนก็เพิ่มขึ้นฉับพลันมากกว่า 10 เท่าทำสถิติดีดขึ้น 986% ในวันถัดมาและนั่นหมายความว่าเกือบตลอดคืนนั้นหุ้นที่ฮุถือครอง 49% กับหุ้นของพ่อเขาเมื่อรวมกันมีมูลค่าความมั่นคงถึง 3.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 9.7 หมื่นล้านบาทหรือแม้แต่กรรมการบริษัทที่ถือหุ้นครอง 15% ก็มีโอกาสได้ขึ้นไปแตะสถานะมหาเศรษฐีหุ้นพันล้านในช่วงสั้นๆเช่นเดียวกันถึงปัจจุบันจะหล่นลงมามีมูลค่าความมั่นคง 947 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 30,000 ล้านบาทโดยจากรายละเอียดในหนังสือชี้ชวนของบริษัทเซนเทคผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องวัดออกซิเจนอุปกรณ์อัลตราซาวด์และมอนิเตอร์ทางการแพทย์ให้กับประเทศต่างๆทั่วโลกมากกว่า 130 ประเทศรวมสหรัฐอเมริกา อินเดีย และแคนาดา พบว่าปี 2562 รายได้เพิ่มขึ้น 6.8% มีมูลค่าถึง 387 ล้านหยวน หรือประมาณ 1.8 พันล้านบาท ซึ่งกว่า 73% มาจากต่างประเทศ อีกหนึ่งคนอย่าง สตีเวน หยาง ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารบริษัทอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์ Anker Innovation Technology ที่การเสนอขาย IPO เมื่อวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม 2563 ได้เพิ่มความมั่นคงให้กับเขา โดย 4 วันถัดมา มีมูลค่าความมั่นคงกว่า 3.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.2 แสนล้านบาท สำหรับสตีเวน หยาง มีความน่าสนใจในตัวตนให้ติดตามสักเล็กน้อย ซึ่งเขาเคยเป็นอดีตพนักงาน Google ก่อนจะลาออก แล้วใช้เงินออมของแม่มาก่อตั้งบริษัทอันเคอร์เมื่อปี 2554 จนปี 2560 รายได้ของอันเคอร์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึง 56% อยู่ที่ 3.9 พันล้านหยวน หรือประมาณ 1.8 พันล้านบาท มีกำไรเติบโต 9.9% อยู่ที่ 356 ล้านหยวน หรือประมาณ 1.6 พันล้านบาท ซึ่งเกือบครึ่งของรายได้มาจากสหรัฐอเมริกา เช่นเดียวกับบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆของจีน บริษัทอันเคอร์ของสตีเวนหยาง ก็เดินตามเส้นของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่ต้องการบรรลุเป้าหมายผู้นำด้านการพัฒนา AI และแลบพัฒนาระบบการจดจำใบหน้าที่มีจุดประสงค์ด้านความปลอดภัย แต่ความน่าสนใจของหยาง คือการฉกฉวยโอกาสจากช่องว่างในธุรกิจสมาร์ทโฟน ด้วยการครองตำแหน่งที่อยู่ระหว่างอุปกรณ์ชาร์จราคาแพงของ Apple กับอุปกรณ์ชาร์จคุณภาพต่ำคือสินค้าดีพอใช้ และราคาใช้ได้จนเอาชนะใจผู้บริโภค หรือบอกได้ว่าหยางกำลังสวมบทบาทวางตัวเป็นกลาง มาต่ออีกคนหนึ่ง ก่อนปิดสัปดาห์วันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม 2563 กับการเข้าขึ้นสู่สถานะมหาเศรษฐี หุ้นพันล้านของเจ้าของซันเซอร์ไบเทคที่หุ้น 37% ของเขา มีมูลค่าถึง 2. พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8.8 พันล้านบาท หลังหุ้นดีดขึ้นถึง 156% ช่วงรอบการซื้อขายตอนเช้า และพอหันมาดูรายชื่อบนกระดานครึ่งปีแรกของ 2563 พบว่าการเสนอขาย IPO เป็นช่องทางสำคัญในการสร้างความมั่นคงในจีนเลยทีเดียว อีกทั้งการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของโควิด -19 ยังไม่ได้กีดขวางตลาดจากการสร้างมหาเศรษฐีหุ้นพันล้านหน้าใหม่ให้ได้เชยชม แถมอย่างน้อย 24 รายที่มีอดีตครู นักบัญชีและนักพัฒนาซอฟต์แวร์สร้างความมั่นคงรวมถึง 70 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2.19 ล้านล้านบาท ณ กลางเดือนกรกฎาคม 2563 ง่ายๆว่าตลาดหุ้นจีนผลิตมหาเศรษฐีพันล้านหน้าใหม่แทบจะทุกสัปดาห์ หรือเฉลี่ย 2 รายต่อสัปดาห์ ถ้าดูจากความพยายามของจีนในการเปิดตลาดหุ้น เห็นได้ว่ามีการออกมาตรการที่ทำให้ง่ายต่อการเทรดหุ้น ทั้งมาตรการการเร่งเสนอขาย IPO บนกระดานหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ที่หลายบริษัทใช้เวลาเฉลี่ย 288 วัน ในการเสนอขายของ IPO เทียบกับแหล่งอื่นๆ ที่บริษัทจีนเสนอขายอยู่ที่ 154 วัน และหากรวมทั้งตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นแล้ว นับตั้งแต่ต้นปี 2563 จนถึงเดือนมิถุนายน กว่า 118 บริษัทที่เสนอขาย IPO ก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นประมาณ 20 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 6.3 แสนล้านบาท ซึ่งมากกว่า 2 เท่าของจำนวนรวมครึ่งปีแรกของปี 2562 และตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ยังเบียดตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กและฮ่องกงกลายเป็นแหล่งหุ้นอันดับหนึ่งของโลก แต่ด้วยผลตอบแทนขนาดใหญ่พิเศษและอุปสงค์จากนักลงทุนรายย่อยที่ทำให้เกิดความกังวลกันว่าตลาดอาจเข้าสู่ภาวะฟองสบู่และอาจเกิดขึ้น2รอบในระยะเวลาไม่ถึงทศวรรษ แผนการในอนาคตที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและรัฐบาลจีนวางเอาไว้ในการเพิ่มการเข้าถึงตลาดทุนในประเทศจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามการสร้างความมั่นคงของดินแดนมังกร